กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Clean เอฟ เอ็ม หกสิบห้า Crispy Frequency หลายๆคนอาจคิดว่า Crispy Pork หายไปไหน <laughs> พวกเขาไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ แค่พวกเขาซุ่มอยู่กับโปรเจกต์บางอย่าง โปรเจกต์ที่ไม่ได้แค่ทำให้หิว <laughs> เราเรียกมันว่ารสถิ่น Taste of Thai คอนเทนต์ที่จะพาคุณออกเดินทางผ่านอาหารไทยจาก สี่ ภาค ไม่ใช่แค่รีวิวรสชาติ แต่เป็นการเข้าใจว่ารสแบบนี้มันสะท้อนถิ่นแบบนั้นได้ยังไง บางเมนูคุณอาจเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยได้กิน บางเมนูคุณอาจกินมาตลอด แต่ไม่เคยรู้ว่ามาจากที่ไหน โอเคครับ และนี่คือทีมของพวกเขา Crispy Pork อย่างไตเติ้ลเป็นผู้กำกับตัดต่อและพิธีกรหลักของรายการ เอิร์ธเป็นพิธีกรอีกคนและครีเอทีฟที่จะช่วยในโปรเจกต์นี้วีมเป็นตากล้องผู้เล่าเรื่องด้วยภาพ ทัก คนที่เสิร์ฟข้อมูลให้ทุกจานมีเรื่องเล่า และแอดมินในแพลตฟอร์มต่างๆ จีนพิธีกรฝั่ง TikTok กับคอนเทนต์แยก ที่ชื่อว่ารสถิ่น Part Time ทั้งหมดนี้กำลังจะเริ่มต้นในแบบที่คุณไม่เคยเห็นอาหารไทยแบบนี้มาก่อน โดย Crispy Pork
ภูมิใจในความเป็นไทย Thailand is mine ไทยก็มีสไตล์และแม้ว่าเท่ไม่เท่าฝรั่ง
กูก็ยังจะทำ แม้ว่ามันไม่ดัง แม้ไม่มีกระตังแต่ว่ามันยังมีเสน่ห์
ไม่ต้องเป็นอย่างใคร เป็นตัวของตัวเอง เพลงมันเล่นขึ้นมาจังหวะสามช่าโอไลเฮ
ไม่ต้อง go inter understand to say แม้ไม่เท่อย่างใครเขา แต่เราก็ภูมิใจที่เป็นไทย